พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
ฮะ
ค่ะ
เชิญชวนสนับสนุนสินค้าไทยส่งออกซึ่งผลิตโดยคนไทยนะคุณผู้ชมมาตรฐานระดับประเทศเลยในงาน Summer Shopping Sale วันนี้ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารแสดงสินค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญาครับผู้ประกอบการร้านค้านำสินค้ามาลดราคาต่ำกว่าทุนต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะติดตามได้จากรายงานและกลับมาดูข่าวกันต่อครับ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศขอเชิญชวนสนับสนุนสินค้าไทยส่งออกในงาน Summer Shopping Sale เจ็ดถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารแสดงสินค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญา อาทิ เสื้อผ้าส่งออกจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง ผ้าไหม อัญมณี เครื่องหนัง เครื่องสำอาง สมุนไพร อาหาร และของฝากจากกลุ่มโอท็อปทั่วประเทศ มางานเดียวได้สินค้าดีๆกลับบ้านคลายร้อน แล้วพบกัน